สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี คืออะไรเอ่ย
แหลมโพธิ์
แหลมโพ
แหลมโพธิ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่ มีที่ให้นั่งพักผ่อน มีรถจักรยานให้เช่า รวมถึงสนามหญ้าและร้านอาหารต่างๆมากมาย มีแผนที่เพื่อบอกให้เรารู้ว่าที่แหลมโพธิ์มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง เห็นไหมล่ะ เด็กๆมาขี่จักรยานสนุกกันใหญ่เลย และเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของแหลมโพธิ์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่แห่งนี้นั่นก็คือรูปปั้นปูม้ายักษ์นั่นเอง ซึ่งเมื่อเราดูใกล้ๆจะเหมือนของจริงมากๆ
นี่ก็เป็นบรรยากาศริมทะเล เพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันนะ มีหาดทรายน้อยๆ คลื่นเบาๆ
ซึ่งชายหาดแหลมโพธิ์เป็นชายหาดที่สงบมาก สะอาด แล้วก็เป็นวิถีที่คนที่นี่จะมาหาปูหาหอยและหาปลากัน ซึ่งใครมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถหาซื้อของทะเลสดๆจากชาวบ้านแถวนี้ที่นำมาขายกันได้เลย จุดนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นที่จัดขึ้นให้กับเด็กๆได้มาเล่นกัน เพื่อนๆเห็นไหม ทับทิมก็ไปเล่นด้วยอยู่ตรงนั้นไง เห็นไหมเอ่ย ใครมาเที่ยวก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะ จะได้มีสวนสาธารณะสวยๆให้พวกเราได้ไปเที่ยวกัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน
กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ love you love love นะคะ